สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าวันนี้คุณมีน้ำมันมูลค่ามหาศาลอยู่เต็มลำเรือ แล้วจู่ๆคุณสั่งให้เรือทั้งกองทัพ หายตัวไปจากจอเรดาร์เหมือนเล่นมายากล เพื่อหนีการจับกุมของมหาอำนาจอย่างสหรัฐ แต่วันนี้ครับ เวทมนต์นั้นดูเหมือนจะเสื่อมมนต์ขลัง เพราะล่าสุดกองเรือผีของเวเนซุเอลาที่พยายามสับขาหลอกหนีการปิดล้อม กลับต้องเลี้ยวหัวกลับแบบงงๆ บางลำโดนยึด บางลำต้องหนีตายกลับบ้านเกิด เรื่องนี้ไม่ใช่หนังฮอลลีวูด แต่นี่คือเกมแมวไล่จับหนูระดับโลกที่กำลังระอุอยู่ในทะเลแคริบเบียน เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง ยุทธการหักเหลี่ยมโหดกลางทะเล ระหว่างสหรัฐอเมริกาและเวเนซุเอลา ที่ตอนนี้สถานการณ์กลับมาเดือดพล่านอีกครั้งครับ คุณผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้น ผมอยากชวนปูพื้นฐานสั้นๆ ให้เข้าใจตรงกันก่อนว่าทำไมอยู่ดีๆ เวเนซุเอลาถึงต้องมีกองเรือผี และทำไมสหรัฐถึงต้องไล่ล่าขนาดนี้ คืออย่างนี้ครับ เวเนซุเอลาเนี่ย ถ้าพูดกันตามตรง เขาคือประเทศที่นั่งทับขุมทรัพย์อยู่ เพราะเขามีน้ำมันสำรองเยอะที่สุดในโลกนะครับ ย้ำว่าเยอะที่สุดในโลก เยอะกว่าซาอุดีอาระเบียด้วยซ้ำ แต่เศรษฐกิจกลับพังไม่เป็นท่า เพราะปัญหาการเมืองและการจัดการภายใน จนนำมาสู่การถูกคว่ำบาตรหรือ sanction จากสหรัฐมาอย่างยาวนาน พอโดนคว่ำบาตรจะขายน้ำมันแบบปกติ โอนเงินผ่านแบงก์ชาติผ่านระบบ SWIFT ก็ทำไม่ได้ เพราะไม่มีใครกล้าซื้อ กลัวโดนสหรัฐเล่นงานไปด้วย เวเนซุเอลาก็เลยต้องใช้วิธีขายแบบหลบๆซ่อนๆ หรือที่เราเรียกว่าตลาดมืดนั่นเองครับ วิธีการขนส่งของเขาก็เลยต้องทำตัวให้ลึกลับที่สุด เหมือนนินจาแห่งท้องทะเล เทคนิคที่เขาใช้กันในวงการเขาเรียกว่า Dark Mode หรือ Dark Fleet แปลตรงตัวก็คือ กองเรือมืดหรือกองเรือผีนั่นเองครับ วิธีการของ Dark Mode นี่แสบสันมากครับ คือเรือบรรทุกน้ำมันเหล่านี้ เวลาแล่นออกสู่ทะเลหลวง เขาจะปิดระบบระบุตำแหน่งอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า AIS ครับ อารมณ์เหมือนเราขับรถแล้วปิด GPS ปิดสัญญาณมือถือ ไม่ให้ใครรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน นอกจากปิดสัญญาณแล้ว ยังมีการทาสีชื่อเรือใหม่ เปลี่ยนชื่อเรือ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนธงชาติไปใช้ธงประเทศเล็ก ๆ ที่เราไม่ค่อยคุ้นหู หรือบางทีก็ใช้ธงประเทศพันธมิตร เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ ที่ผ่านมาวิธีนี้เวเนซุเอลาใช้ได้ผลมาตลอดครับ ขนน้ำมันไปขายให้จีน ให้พันธมิตรต่างๆ ได้เงินสด หรือแลกสินค้ากลับมาหมุนเวียนในประเทศ แต่เกมมันมาพลิกเอาตอนนี้ครับ ในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่กลับมารับตำแหน่งในปี 2026 นี้ ทรัมป์ประกาศใช้นโยบาย maximum pressure หรือกดดันขั้นสุดอีกครั้ง และเป้าหมายหลักคือการปิดกั้นท่อน้ำเลี้ยงของเวเนซุเอลาให้แห้งสนิท ไม่ให้มีเงินไหลเข้ากระเป๋ารัฐบาลมาดูโรได้อีก ความเจ็บปวดมันอยู่ตรงนี้ครับ เวเนซุเอลาหวังจะส่งน้ำมันล็อตใหญ่ชุดนี้ออกไปเพื่อเอาเงินมาประทังชีวิต แต่สหรัฐบอกว่าอย่าหวังจะรอดสายตาไปได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ จากข้อมูลอัปเดตล่าสุด อ้างอิงจากรายงานข่าวเมื่อต้นเดือนมกราคม 2026 และข้อมูลจากเว็บไซต์ติดตามเรือ Tanker Trackers ระบุชัดเจนครับว่า มีเรือบรรทุกน้ำมันของเวเนซุเอลาจำนวนหนึ่ง ประมาณ 12 ลำ ได้พยายามทำภารกิจแหกด่านมะขามเตี้ยครับ เรือเหล่านี้บรรทุกน้ำมันดิบและเชื้อเพลิงมาเต็มลำมูลค่ามหาศาล แล้วก็เริ่มปฏิบัติการ Dark Mode ทันที คือปิดสัญญาณติดตามตัว แล้วแล่นออกจากท่าเรือในเวเนซุเอลา มุ่งหน้าสู่ทะเลหลวง เป้าหมายปลายทางคาดว่าน่าจะเป็นลูกค้าในเอเชีย โดยเฉพาะจีนที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ แทนที่จะแล่นฉือไปถึงจุดหมาย กองเรือเหล่านี้กลับต้องกลับหลังหันหรือยูเทิร์นกลางทะเล แล้ววิ่งแนบกลับเข้าน่านน้ำเวเนซุเอลาซะอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้นกลางทะเลลึก
จากข้อมูลเจาะลึกพบว่า สหรัฐรอบนี้เอาจริงครับ ไม่ได้แค่ขู่ มีการส่งกองเรือรบ และหน่วยยามฝั่ง หรือโคสต์การ์ดเข้าสกัดกั้นอย่างเข้มข้น เรียกว่าเป็นการบังคับใช้กฎหมายทางทะเลที่ดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปี เหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือ มีเรือลำหนึ่ง ชื่อว่าเอ็มโซเฟีย ลำนี้ชักธงปานามาเพื่อตบตา แต่ไส้ในคือขนน้ำมันเวเนเต็มลำ ปรากฏว่าไม่รอดครับ ถูกเจ้าหน้าที่สหรัฐเข้าสกัด และยึดเรือไปเลยครับคุณผู้ฟังครับ การยึดเรือกลางทะเลนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ มันคือการแสดงอำนาจว่า ฉันคุมน่านน้ำนี้อยู่ และฉันรู้ว่าเธอคือใคร พอลำหนึ่งโดนยึด ข่าวก็แพร่สะพัดไปในหมู่กองเรือผีทันทีครับ เรืออีกลำหนึ่ง ชื่อโอลิน่า ก็โดนเรือรบสหรัฐประกบเหมือนกัน แต่ลำนี้โชคดีหน่อยครับ อาจจะด้วยการเจรจาหรือข้อกฎหมายบางอย่าง สุดท้ายสหรัฐยอมปล่อยให้เลี้ยวกลับไปเวเนซุเอลาได้ แต่ห้ามไปต่อ พอเพื่อนๆในหมู่กองเรือเห็นว่า เฮ้ย ไปไม่รอดแล้ว เพื่อนโดนจับ เพื่อนโดนไล่ เรือลำอื่นๆ อย่างเมโรเป้ มินหัง ทาเลียทรี ที่กำลังแล่นตามกันมา หรือกระจายตัวกันอยู่ ก็เลยต้องรีบหันหัวเรือกลับเข้าฝั่งเวเนซุเอลาทันที เพราะขืนไปต่อก็มีสิทธิ์โดนยึดเหมือนกัน นี่คือความพ่ายแพ้ของกลยุทธ์ Dark Mode ในรอบนี้ครับ เหมือนแมวที่ดักรอหน้ารูหนู พอหนูโผล่หัวออกมาปุ๊บ ตบปั๊บ จนหนูตัวอื่นต้องวิ่งกลับรูแทบไม่ทัน ที่น่าสนใจและผมอยากขยายความให้ฟังคือ ปฏิบัติการครั้งนี้ สหรัฐไม่ได้ใช้แค่เรือลบไล่ล่าแบบสมัยโบราณนะครับ แต่เขาใช้เทคโนโลยีระดับสูง ทั้งภาพถ่ายดาวเทียมที่จับความร้อนและรังสีได้ แม้คุณจะปิด AIS แต่ดาวเทียมสอดแนม มันเห็นเงาของคุณบนผิวน้ำ มันเห็นความเคลื่อนไหว แถมยังมีข่าวลือหนาหู เรื่องสายลับในวงการค้าเรือ ที่คอยส่งข่าวให้สหรัฐรู้ล่วงหน้าด้วยว่า เรือลำไหนจะออกกี่โมง ที่พีคมากๆ และผมต้องเล่าให้ฟังคือ มีเรือลำหนึ่ง ชื่อมาริเนรา ลำนี้แสบมากครับ เดิมทีชื่อเบลล่าวัน เคยชักธงประเทศกายานา แต่พอรู้ว่าจะโดนเพ่งเล็ง ก็เลยแอบเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนธงไปใช้ธงรัสเซียซะเลย กะว่าเอาถ้าฉันเป็นเรือรัสเซีย อเมริกาคงไม่กล้ายุ่ง คงเกรงใจปูตินบ้างแหละ แต่ปรากฏว่าผิดคาดครับ ไม่รอด เรือลำนี้ถูกสหรัฐไล่ล่าข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ไปจนถึงแถวแถวไอซ์แลนด์ และสุดท้ายก็โดนยึดอยู่ดี แม้จะมีข่าวว่ารัสเซียเองก็พยายามส่งเรือดำน้ำมาป้วนเปี้ยนแถวนั้นเพื่อกดดัน แต่สหรัฐยุคทรัมป์ก็ไม่สน ยึดคือยึด นี่แสดงให้เห็นว่าธงรัสเซียที่เคยเปรียบเสมือนยันกันผี ตอนนี้อาจจะกันผีอเมริกาไม่ได้แล้วครับ
ทีนี้ผมขอขยับเข้ามาสู่ part ของการวิเคราะห์กันบ้างครับ ว่าเรื่องนี้มันบอกอะไรเรา และมันจะส่งผลกระทบยังไงต่อ ประเด็นแรกเลยนะครับ เรื่องนี้สะท้อนชัดเจนถึงนโยบายบีบลูกไก่ในกำมือของโดนัลด์ทรัมป์ครับ การที่เรือต้องหันหัวกลับ สะท้อนว่ามาตรการปิดล้อมหรือ blockade ทางทะเลของสหรัฐในปี 2026 นี้มีประสิทธิภาพสูงมาก ทรัมป์กำลังเล่นเกมตำรวจดีตำรวจเลวไปพร้อม ๆ กันครับ ด้านหนึ่งคือใช้ไม้แข็ง ไล่ล่า ยึดเรือ ตัดท่อน้ำเลี้ยง ไม่ให้เวเนซุเอลาขายน้ำมันเถื่อนได้ แต่อีกด้านหนึ่งก็เปิดช่องว่างไว้เล็กๆครับ เพราะในเนื้อหาข่าวมีการระบุว่า การเจรจายังคงดำเนินอยู่ เกี่ยวกับการอนุญาตให้ส่งออกน้ำมันอย่างถูกกฎหมาย ภายใต้การกำกับดูแลของสหรัฐ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสหรัฐกำลังบอกเวเนซุเอลาว่า ถ้าอยากขายน้ำมันก็ต้องมาคุยกับฉันดีๆ ต้องทำตามกฎของฉัน อย่าไปแอบขายให้จีนหรือรัสเซีย ถ้าเชื่อฟัง ฉันจะให้license พิเศษ เหมือนที่เคยให้บริษัทเชฟรอน นี่คือการบีบให้เวเนซุเอลาจนตรอก จนต้องยอมเดินตามเกมที่สหรัฐกำหนดครับ ประเด็นต่อมาที่หลายคนสงสัยคือ แล้วรัสเซียกับจีนล่ะ ช่วยอะไรได้ไหม สำหรับแฟนๆ ขาประจำที่เชียร์ขั้วอำนาจตะวันออก อาจจะสงสัยว่าแล้วลูกพี่ใหญ่อย่างปูตินหรือสีจิ้นผิงไปไหน กรณีเรือมาริเนราที่เปลี่ยนเป็นธงรัสเซียแล้วยังโดนยึด นี่คือสัญญาณที่น่าตกใจนะครับ มันบอกเราว่ารัสเซียเองณเวลานี้ก็อาจจะไม่อยากแตกหักกับสหรัฐในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดปลายของตัวเองขนาดนั้น หรืออีกมุมหนึ่ง ศักยภาพในการคุ้มกันเรือพาณิชย์ข้ามโลก อาจจะทำได้จำกัดเมื่อเจอกับกองทัพเรือสหรัฐที่คุมน่านน้ำแคริบเบียนอยู่หมัด ส่วนจีน จีนเป็นพ่อค้าครับ จีนเป็นคนซื้อ จีนชอบของถูก แต่ถ้าขนมาไม่ถึง จีนก็แค่ไปซื้อเจ้าอื่น หรือซื้อผ่านตัวแทนที่ปลอดภัยกว่า จีนจะไม่เอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงปะทะทางทหารเพื่อน้ำมันล็อตเดียวแน่ๆ งานนี้เวเนซุเอลาเลยเหมือนโดดเดี่ยวอยู่กลางวงล้อมครับ และประเด็นสุดท้ายผลกระทบต่อราคาน้ำมัน การที่เรือ 12 ลำต้องหันหัวกลับ น้ำมันหลายล้านบาร์เรลหายไปจากตลาดมืด ในระยะสั้นมันอาจจะทำให้ราคาน้ำมันในตลาดมืดผันผวน หรือทำให้จีนต้องไปหาซื้อน้ำมันจากแหล่งอื่น ซึ่งอาจจะแพงขึ้น แต่ในภาพรวมมันคือการควบคุม supply ของโลกโดยสหรัฐครับ ถ้าสหรัฐคุมก๊อกน้ำมันของเวเนซุเอลาได้เบ็ดเสร็จ สหรัฐก็จะมีอำนาจต่อรองในตลาดพลังงานโลกมากขึ้นไปอีก เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆอีกครั้งนะครับ เหตุการณ์นี้คือปฏิบัติการ Dark Mode ของเวเนซุเอลาที่เคยใช้หลบหลีกการคว่ำบาตรมาได้หลายปี วันนี้เจอทางตันแล้วครับ การกลับมาของนโยบายสายแข็งยุคทรัมป์ทำให้เรือผีเหล่านี้กลายเป็นเป้านิ่ง ถูกยึด ถูกไล่ต้อนจนต้องหนีกลับบ้าน การที่เรือต้องเลี้ยวกลับไม่ใช่แค่เรื่องของการขนส่ง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธี เวเนซุเอลากำลังถูกบีบให้เลือกว่า จะยอมอดตายท่ามกลางกองถังน้ำมันที่ขายไม่ได้ หรือจะยอมจำนนเข้าสู่โต๊ะเจรจา เพื่อขายน้ำมันตามกติกาที่สหรัฐเป็นคนเขียน เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่ายังไงมหาอำนาจเบอร์หนึ่งอย่างสหรัฐ เมื่อเอาจริงขึ้นมา ก็ยากที่ใครจะงัดข้อได้ง่ายๆ โดยเฉพาะในน่านน้ำหลังบ้านของตัวเอง และสำหรับประเทศเล็กๆ การพึ่งพาแค่เทคนิคหลบซ่อน อาจจะไม่ใช่ทางรอดที่ยั่งยืนอีกต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ทะเลอาจจะกว้างใหญ่ แต่ไม่มีที่ว่างให้เรือที่ไร้พันธมิตรที่แท้จริง สวัสดีครับ